สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดู MITSUBISHI TRITON Double Cab สองจุดสี่ GLS Limited Plus ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาท เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี ค่ะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ สำหรับด้านนะคะกระจังหน้า ค่ะ ไฟหน้าฮาโลเจน และไฟตัดหมอกค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง คิ้วกันสาดค่ะ และด้ามจับประตูโครเมียมพร้อมกุญแจคีย์เลส ด้านหลังนะคะ กล้องมองหลังค่ะ และแม็กไลเนอร์สวยๆเลยค่ะ ด้านในนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ปุ่มสตาร์ท และเบาะหนังค่ะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มรับสายวางสายค่ะ แอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรค่ะ และทางด้านนี้นะคะ จะเป็นจอทัชสกรีน สามารถเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม และมี Apple CarPlay พร้อม Android Auto ค่ะ Air Auto ค่ะ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ที่วางแก้ว และช่องเก็บของสองชั้นค่ะ สำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะ เบาะหนังสีดำ ที่วางแขน และที่วางแก้วน้ำค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ MITSUBISHI TRITON หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์ได้เลยค่ะ เต็นท์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกปากซอยเจ็ดค่ะ เลยจากที่ตั้งเดิมมา ห้าร้อย เมตรค่ะ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อที่หน้าจอเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย